มีข่าวออกมาว่าประกันสังคมเนี่ยจะปรับฐานราคาใหม่ข่าวเป็นยังไงคะเรามาดูกันเดิมเนี่ยประกันสังคม 15,000 นะคะเพดานสูงสุด 15,000 หักประกันสังคมเนี่ยเงินสมทบ750 บาท 5% ของ 15,000 นะแล้วก็ถ้าเกิดปรับใหม่ 16,000 นะคะคูณ 5% นะคะก็คือ800 บาท 17,500 คูณ 5% คือ875 บาทอันนี้ก็คือเพดานสูงสุด เพดานสูงสุดใหม่ที่มีข่าวออกมาก็คือ875 บาทแล้วก็เงินเดือน 20,000 นะคะคูณ 5% แน่นอนย่อมมากกว่า875 เพดานสูงสุดก็คือ875 ซึ่งประกันสังคมได้ออกมา confirm แล้วนะคะว่าตรงนี้เป็นข่าวที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นยังใช้ฐานเดิมอยู่ก็คือ 15,000 คูณ 5% ก็คือ750 บาทเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นมีพนักงาน1คนนะคะมีเงินเดือน 15,000 บาทนะคะจำเป็นที่จะต้องหักประกันสังคม 5% ก็คือ750 บาทบริษัทเจ้าของกิจการจะต้องจ่ายสมทบเพิ่มอีก 5% นะเป็น750 บาทเช่นกันนะแล้วก็รัฐบาลจะช่วยอีก 2.75% ดังนั้นเนี่ยเราจะรวมของพนักงานกับเจ้าของกิจการหรือเงินสมทบของบริษัทนะ750บวก750เป็น 1,500 นำส่งสปส. 1-10 ให้กับประกันสังคมพร้อมเงินนะคะที่เราจะต้องจ่ายให้ประกันสังคมทั้งหมดของบริษัทนะ 1,500 เพราะหักพนักงานมาแล้ว750 บาทแล้วก็บริษัทสมทบอีก750 บาทอันนี้เฉพาะพนักงาน1ท่านแต่ถ้าพนักงาน2ท่านเงินเดือน 15,000 เหมือนกันนะคะก็ 1,500 บวก 1,500 ก็นำเงินสมทบเนี่ยตรงนี้ส่งให้ประกันสังคม 3,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ